ตอนนี้เราอยู่ในกับช่องเอเทนเอวาพาเพลิน ตอนนี้เราก็จะไปดูเปรตสามชาติ ก่อนอื่นกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ในช่องเอเทนเอวาพาเพลินด้วยครับ
หากใครก็ตามที่ทำกรรมไว้ตอนเป็นมนุษย์ เมื่อเสียชีวิตลงหรือตายลง คนคนนั้นก็จะต้องตกนรกกลายมาเป็นเปรต เป็นผีที่ล่องลอยวนเวียนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ชดใช้เวรกรรมที่ทำเอาไว้ตอนเป็นมนุษย์ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูเปรตชาติแรกกันก่อนเลยค่ะ เปรตนี้นะคะชื่อว่าเปรตฝรั่ง เปรตฝรั่งหรือเปรตไซเรนเฮด หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเปรตหัวลำโพง เป็นสัตว์ประหลาดของนายเทเวอร์แอนเดอร์สัน เปรตไซเรนเฮดนี้ จะมีความสูงประมาณ 12 ฟุต รูปร่างเหมือนคน ผอมผิวหนังแห้งกรังติดกระดูก เห็นแต่ซี่โครง ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับเปรตของไทย แต่หัวของมันเนี่ยจะมีลำโพงขนาดใหญ่ติดอยู่ และภายใต้ลำโพงนั่นเอง จะมีฟันที่แหลมคม ฟันนี้สามารถเคี้ยวมนุษย์ให้แหลกเหลวได้ภายในไม่กี่วินาที วิธีการล่าเหยื่อของไซเรนเฮดนั้น มันจะหลอกล่อเหยื่อโดยการส่งเสียงออกมาจากลำโพงของมัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงสัตว์ เสียงกระดิ่ง หรือเสียงของเด็ก เมื่อหลอกล่อเหยื่อให้เดินเข้ามาใกล้ๆมันแล้ว มันจะจับเหยื่อนั้นกินเป็นอาหาร นอกจากนี้มันยังสามารถส่งเสียงไซเรนไปตามคลื่นวิทยุลำโพงต่างๆ ซึ่งเสียงนั้น ก็สามารถทำให้คนที่ได้ยินเนี่ยแก้วหูแตกแก้วหูทะลุได้ทันที ยังไม่หมดเท่านั้นไซเรนเฮดยังสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างให้เข้ากับสถานที่ต่างๆที่มันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ไซเรนเฮดหัวโคมไฟ หัวอื่นๆอีกมากมาย เปรตชาติไทย เปรตของไทยจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่เท่ากับต้นตาล มือเท้าใหญ่เท่ากับใบลาน คอยาว บางตัวก็มีผมยาว ผอมโซ หนังติดกระดูก มองเห็นซี่โครง ปากเล็กเท่ารูเข็ม เปรตมันจะหิวอยู่ตลอดเวลา เวลาหิวก็จะส่งเสียงร้องวีดวีดวีด ด้วยความโหยหวน เพื่อขอส่วนบุญ ส่วนใหญ่เปรตของไทยเนี่ยจะชอบปรากฏตัวที่งานบุญต่างๆ เพื่อเขาจะได้ไปขอส่วนบุญ และสะสมบุญให้มากพอ เพื่อที่จะได้หลุดพ้น จากการเป็นเปรตและไปเกิดเป็นคนในที่สุด เปรตชาติที่3 เปรตญี่ปุ่น หรือที่มีชื่อเรียกว่าเปรตฮาจิซาคุ หรือบางคนก็อาจจะเรียกเปรตชนิดนี้ว่าเป็นผีลักเด็ก ซึ่งจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผมยาวสีดำ แขนขาผอมลีบสวมชุดเดรสสีขาว ใส่หมวกฟางปกคลุมใบหน้า มีความสูงถึง 8 เมตรด้วยกัน ฮาจิซาคุเป็นผีที่ชอบเด็กๆมาก โดยเฉพาะเด็กเล็กๆ เพราะว่าการกินเด็กเนี่ยจะทำให้ฮาจิซาคุมีรูปร่างที่หน้าตาที่เหมือนเด็กอยู่ตลอดเวลา วิธีการเลือกเหยื่อนั้นจะเป็นการสุ่มเลือกเด็กๆเอามากิน ทุกคนมีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อได้ โดยสถานที่ที่ฮาจิซาคุชอบไปหาเหยื่อนั่นก็คือ ริมหน้าต่างห้องนอน สนามเด็กเล่น เมื่อฮาจิซาคุเจอเป้าหมาย ก็จะหลอกล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ๆ โดยการเปล่งเสียงทุ้มๆเล็กๆ ปอ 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 3 ครั้ง เมื่อเด็กได้ยินก็จะเกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้สับสนงงงวยเหมือนโดนสะกด เมื่อ เด็กๆโดนสะกดแล้วก็จะเดินตามฮาจิซาคุไป และหายไปยังดินแดนที่มืดมิด ตลอดกาล เปรตญี่ปุ่น อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเปรตกากิ เจ้ากากิเนี่ย จะมีรูปร่างไม่สูงเหมือนเปรตไทยหรอกนะ แต่ร่างกายของกากิจะมีลักษณะคล้ายๆกับคนเราเนี่ยแหละ แต่ร่างเขาเนี่ยจะผอมแห้ง หนังติดกระดูก แขนขาลีบ ท้องบวมโตเหมือนคนเป็นโรค และจะมีความหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา กินอะไรเข้าไปก็กินไม่อิ่ม นอกจากเป็นอาหารที่มีคนทำบุญมาให้ หรือเป็นอาหารที่ตนเองเคยทำไว้เมื่อตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้น ถึงจะอิ่ม เปรตญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าเปรตจิกินินกิ หรือเปรตกินศพ เปรตนี้จะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าเปรตกากิที่เล่าไปเมื่อกี้นี้ แต่ก็ไม่สูงกว่าเปรตของไทยเท่าไหร่นัก หน้าตาของมันเนี่ยจะน่าเกลียดน่ากลัว ผิวหยาบกร้าน เนื้อตัวมีแต่แผลผุพองน้ำเลือดน้ำหนองเต็มตัวไปหมด น่าขยะแขยงยิ่งนัก มันจะเข้าไปในป่าช้า และก็ไปขุดซากศพเอามากินเพื่อประทังความหิว มันจะดึงแขนดึงขาควักเครื่องใน เอาศพมากินอย่างไม่รู้จักอิ่ม เปรตจิกินินกิ จะตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย มีแต่ความโลภและเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักความเมตตาอารีก่อผู้อื่นเลย พอตายมาก็รับกรรมเป็นเปรตกินซากศพวนเวียนไปอยู่แบบนี้
น่ากลัวไหมครับท่านผู้ชมถ้าน่ากลัวกดคอมเมนต์มาด้วยนะครับ บ๊ายบาย